ส่วนที่จังหวัดพัทลุงค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพัทลุงก็รวมแห่พาขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วสืบสานประเพณีในวันมาฆบูชาค่ะ ที่วัดเขียนบางแก้วตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนายกูเกตวงกระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนชาวพัทลุงรวมประกอบพิธีแห่พาขึ้นถาดเนื่องในวันมาฆบูชาโดยก่อนพิธีแห่พาขึ้นถาดมีการจัดพิธีบูชาพระธาตุด้วยอาหารข้าวหวานตามแบบพิธีพราหมณ์ก็มีการรำโนราถวายนาพระบรมธาตุตามแบบที่ปฏิบัติกันมาทุกปีในวันขึ้น15ค่ำเดือน3ค่ะสำหรับประเพณีแห่พาขึ้นถาดเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนได้สืบปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำพาขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันมาฆบูชาสันนิษฐานกันว่าพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดพัทลุงน่าจะมารับพร้อมๆกันนะคะกับจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับวัดเคียนบางแก้วนะคะตั้งอยู่ที่หมู่ซีตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัยราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 ตำนานกล่าวถึงวัดเคียนบางแก้วว่านางเลือดขาวกับพระยากุมารเป็นผู้สร้างวัดขึ้นมีกุฏวิหารศาลาการประเรียนพระพุทธรูปพระมหาเจดีย์เสร็จแล้วให้จารึกเรื่องราวการก่อสร้างลงบนแผ่นทองคำนะคะเรียกว่าเพลาวัดโดยสร้าง เซตเหล็กปีพุทธศักราช 1492 ต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2493 พระเจ้าพระยากุมารและพระนางเลือดขาวได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเกาะลังกามาบรรจุไว้ในพระบรมมหาธาตุเจดีย์ด้วยค่ะ
ที่วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรีตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับนายวินสิทธิเชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็นำหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนแต่งกายชุดขาวร่วมประกอบพิธีแห่พาขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์เนื่องในวันมาฆบูชาเพื่อสืบสานประเพณีที่สืบทอดกันมาชั่วไล่ชั่วอายุคนตามแบบปฏิบัติในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับพระธาตุเจดีย์วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรีก็มีอายุกว่า360 ปีเดิมเนี่ยพื้นที่ตั้งวัดนะครับเป็นที่ตั้งของเมืองพัทลุงมีภูเขาเนี่ยล้อมรอบในสมัยกรุงศรีอยุธยาพระธาตุเจดีย์ก็มีกำแพงลักษณะเป็นปอมข่ายนะครับสร้างขึ้นในสมัยพระนารายณ์มหาราชโดยมีวิศวกรชาวฝรั่งที่เดินทางเข้ามาในสมัยนั้นนะครับโดยปัจจุบันพระธาตุเจดีย์วัดเขาเมืองเก่าชัยบุรีก็ยังเป็นศูนย์รวมทางใจและก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวพัทลุงจวบจนถึงปัจจุบันด้วยนะครับ